สวัสดีค่ะน้องๆที่รักทุกๆคนนะคะ ต้องขอบคุณพระเจ้าเนาะเป็นปีนี้เป็นปีที่เราเองแต่ละคนก็เจออะไรมากมายนะคะ แม้ว่าเราจะเจอกับเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะคะ แต่เราก็ยังขอบคุณพระเจ้าเนาะที่พระเจ้าก็ทรงนำเรามาถึงเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆเนาะด้วยพระคุณของพระเจ้านะคะทำให้เราผ่านเหตุการณ์หลายๆอย่างนะคะ เราเองได้เจอเหตุการณ์ที่แบบหยุดยาวเนาะปิดเทอมยาวเลยใช่ไหมคะ น้องๆหลายคนอาจจะชอบนะคะ แต่ว่าครูพิงค์มีลูกนะก็จะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะ กับการวิ่งตามลูกนะคะ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าปกป้องเราให้พ้นจากโรคภัยต่างๆนะคะ เอาละ เดือนนี้หรือช่วงนี้เนาะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นทุกๆปีที่เราได้เฉลิมฉลองคริสต์มาส แต่ว่าในปีนี้เป็นการเฉลิมฉลองที่แบบเป็นคริสต์มาสที่ไม่เหมือนเดิมเนาะ เป็นคริสต์มาสที่ไม่เหมือนเดิม แต่ว่าแม้ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหน เราก็ยังสามารถที่จะเฉลิมฉลองการมาบังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงเทศกาลเตรียมรับเสด็จนะคะ เทศกาลนี้ก็จะเป็นเทศกาลนี้มีสี่สัปดาห์นะ สี่สัปดาห์ เริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คริสตจักรของโปรเตสแตนต์อย่างบางคริสตจักรที่เคร่งครัดเขาก็จะมีพิธีกรรมต่างๆ เช่น คณะลูเทอแรนหรือว่าแองกลิกันนะคะ เมโทดิสต์ เพรสบิเทเรียน บางกลุ่มนะ อันนี้ก็คือบางกลุ่มเขาก็ใช้มีพิธีกรรมต่างๆนะคะในแต่ละสัปดาห์ ก็คือทั้งหมดนี้ก็คือทำเพื่อที่จะเป็นการระลึกถึงเนาะ หรือว่าเตรียมชีวิตของเราเองเพื่อต้อนรับการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะ ก็จะมีเป็นแต่ละสัปดาห์นะ จะมีการระลึกถึงอย่างเช่นนะคะ สัปดาห์ที่หนึ่งเขาก็จะมีการจุดเทียนเนาะ จุดเทียนก็จะเป็นเทียนสีน้ำเงินหรือสีม่วงนะคะ ซึ่งจะเป็นการที่แบบว่าเป็นการระลึกถึงนะคะว่าคำพยากรณ์ของในพระคัมภีร์เดิมเนาะได้บังเกิดในเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนะคะ นั่นก็คือความหวังที่การรอคอยพระเมสสิยาหรือรอคอยพระผู้ช่วยให้รอดนะคะ ที่จะมาบังเกิด พอมาสัปดาห์ที่สองก็คือสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองก็กล่าวถึงทูตสวรรค์เนาะ ทูตสวรรค์นำข่าวดีมาบอกแก่มารีนะคะ มารีเธอได้เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นะคะ เธอเป็นผู้ที่อยู่ในแผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะ ก็เหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตของมารีในในช่วงที่มารีได้ เตรียมพร้อมที่จะรับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นะคะ สัปดาห์ที่สามนะคะก็จะเป็นสีเขียวเนาะสีเขียวก็จะเป็นการระลึกถึงคนเลี้ยงแกะนะคะ คนเลี้ยงแกะคือชีวิตเนาะชีวิตของคนเลี้ยงแกะที่เขาได้พบพระกุมารนะคะ แม้ว่าก็ คนเลี้ยงแกะจะเป็นกลุ่มคนที่เล็กน้อยนะ แต่ว่าเป็นกลุ่มคนที่พระเจ้าระลึกถึงเป็นกลุ่มแรกนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พิเศษสำหรับเขานะคะ แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายนะสัปดาห์ที่สี่ก็คือเป็นสีแดงเนาะ คิดถึงเบธเลเฮมนะคะ ที่เมืองเบธเลเฮมเนาะวันนี้ที่เมืองเบธเลเฮม พระผู้ช่วยให้รอดได้มาบังเกิดที่นั่นนะคะ นั่นคือ เป็นการเล็งถึงความชื่นชมยินดีเนาะ อันนี้คือสี่สัปดาห์ที่พูดถึงการเตรียมชีวิตของเราเพื่อจะ ต้อนรับการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองพี่พิงก็เลยอยากจะนำเรื่องราวชีวิตของนางมารีเนาะมาแบ่งปันหรือว่ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ อยากให้เราที่จะดูในพระวจนะของพระเจ้านะคะ ในพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหกถึงข้อที่สามสิบแปด อันนี้เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้มา พบมารีนะคะ เดี๋ยวพี่พิงค์จะอ่านเนาะแล้วก็ให้เราที่จะตั้งใจฟังพระวจนะของพระเจ้านะคะ เมื่อถึงเดือนที่หกพระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์กาเบรียลมายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อนาซาเรตให้ไปหาหญิงพรหมจารีคนหนึ่งที่มั่นไว้กับชายที่ชื่อโยเซฟ ซึ่งเป็นคนในเชื้อวงศ์ดาวิด หญิงพรหมจารีคนนั้นชื่อมารี ทูตสวรรค์มาหานางแล้วบอกว่า เธอผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมาก จงชื่นชมยินดีเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเธอ มารีก็ตกใจเพราะคำพูดนั้น และรำพึงว่าคำทักทายมีความหมายว่าอย่างไร แล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่นางว่า มารีเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะเธอเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน นี่แน่ เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่า เยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่ และจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าจะประทานบัลลังก์ของดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่าน และท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจ และแผ่นดินของท่านจะไม่มีวันสิ้นสุด มารีจึงพูดกับทูตองค์นั้นว่า เหตุการณ์นั้นจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้ายังไม่เคยหลับนอนกับชายใด ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอ และฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกเธอ เพราะฉะนั้นองค์บริสุทธิ์ที่เกิดมานั้นจะได้ชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า นี่แน่ถึงแม้นางเอลิซาเบธญาติของเธอจะชราแล้ว ก็ยังตั้งครรภ์มีบุตรชาย บัดนี้นางนั้นที่คนเขาถือว่าเป็นหญิงหมันก็มีครรภ์ได้หกเดือนแล้ว เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ มารีจึงกล่าวว่านี่แน่ข้าพเจ้าเป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน แล้วทูตสวรรค์ก็จากนางไปเนาะ ให้เราใช้เวลานี้ที่จะอธิษฐานด้วยกันก่อนที่เราจะฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความรักความเมตตาของพระองค์เจ้าที่มีต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในทุกๆวันที่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเรา และขอบพระคุณพระองค์สำหรับใน ตลอดทั้งปีที่พระเจ้าทรงนำพาจนมาถึง เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เตรียมตัวเพื่อจะต้อนรับการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้เป็นการเฉลิมฉลองคริสต์มาสที่ไม่เหมือนเดิม ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรดนำที่พระวจนะของพระเจ้าที่จะสอนชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เราที่จะยอมให้พระคำของพระเจ้าทำงานในชีวิตของเราด้วย อธิษฐานทูลขอการทรงนำจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะคะ โอเคเนาะ ก็เรื่องราวจากชีวิตของมารีในวันนี้เนาะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ ก็มีมีสามยอเนาะ อยากให้น้องๆได้มีโอกาสได้เรียนรู้สั้นๆนะคะ สามยอในที่นี้สิ่งที่อยากให้เราได้เฉลิมฉลองในคริสต์มาสที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ เรามาดูด้วยกันว่ายอแรกคืออะไรเนาะ ยอแรกคือยอมรับนะคะ ยอมรับในที่นี้เนาะ เราได้เห็นถึงว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้มาหามารีนะคะ และมาบอกแผนการเนาะ ยอมรับอะไรคือยอมรับแผนการของพระเจ้า มาบอกแผนการ ไถ่ แผนการช่วยกู้ของพระเจ้านะคะ ในตรงนี้เราได้เห็นถึงชีวิตของคนเราจริงๆนะคะ ว่า ถ้าเรา เรียนรู้นะคะ ในการที่เราจะเรียนรู้อะไรก็ตามนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักในการที่จะคำว่ายอมรับในตรงนี้ การที่จะเรียนรู้ในก้าวต่อไปมันก็ไม่ง่ายเนาะ สำหรับน้องๆก็เหมือนกันใช่ไหมคะ เราเองก็ต้องยอมรับว่าณตอนนี้เรากำลังอยู่ในสถานภาพของเราคือเรากำลังศึกษาเนาะ เป็นนักเรียนใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ยอมรับตรงนี้และเราไม่ยอมเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้หรือว่าความรู้ต่างๆ ก็จะอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตามที่ควรจะเป็นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญว่าในชีวิตของเราในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้การเตรียมรับเสด็จของเรา อยากให้เราที่จะยอมรับเนาะ ยอมรับแผนการของพระเจ้า เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเรา วันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่ให้เราเรียนรู้ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีในชีวิตของน้องๆ เหมือนกับพระเจ้ามีแผนการที่ดีในชีวิตของมารีนะคะ สำหรับมนุษย์แล้วจะดูเหมือน เป็นแผนการที่ไม่โอเคใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับพระเจ้าแล้วเป็นแผนการที่ยิ่งใหญ่นะคะ อย่างอย่างแรกที่เราได้เรียนรู้จากชีวิตของมารีก็คือ เธอยอมรับแผนการของพระเจ้า อยากให้เป็นคำถามในชีวิตของน้องๆว่าทุกวันนี้ เรา ยอมรับแผนการของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะคะ แม้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเนาะ สถานการณ์เราอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องการ แต่ให้เรายอมรับเรียนรู้นะคะ เมื่อเรายอมรับและเรียนรู้แผนการของพระเจ้า สิ่งที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นนะคะ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออันดับแรกเราต้องยอมรับก่อนนะคะ เหมือนกับชีวิตของอาจารย์เปาโลเองนะคะ อาจารย์เปาโลก็เป็นแบบอย่างในชีวิตของเราให้กับชีวิตของเราเองว่าอาจารย์เปาโลท่านก็เป็นผู้หนึ่งนะคะที่ ยอมเนาะยอมอยู่ในแผนการของพระเจ้า แล้วก็เป็นพระพร จนข่าวประเสริฐของพระเจ้ามาถึงชีวิตของเรานะคะ อย่างที่สองที่เราได้เรียนรู้จากชีวิตของมารีคือ เธอยอมเชื่อฟังนะคะ พี่พิงเข้าใจคำว่าการเชื่อฟังเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ไม่ง่ายนะคะ ยิ่งพี่พิงมีลูกนะคะ ลูกพี่พิงชื่อน้องโอเบ ซึ่งความหมายก็คือเชื่อฟังใช่ไหมคะ แต่ว่าการเรียนรู้หรือว่าการที่ เราเข้าใจเลยว่าคือเมื่อพี่พิงเลี้ยงลูกนะคะ การที่ลูกจะเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ ถ้าเขาเชื่อฟังพ่อแม่คือเขาต้องยอมรับก่อนว่า พ่อแม่คือคนที่เขาไว้วางใจได้ใช่ไหมคะ เหมือนกันกับชีวิตของน้องๆเอง ทำไมเราถึงเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ของเรา เพราะว่าเราก็ยอมรับว่าพ่อแม่ของเราเป็นผู้ที่ดูแลเราใช่ไหมคะ เป็นผู้ที่ รักเราเนาะ เหมือนกันว่าชีวิตของนางมารีเองนะคะ เธอก็รู้ว่าพระเจ้าทรงโปรดปรานในชีวิตของเธอ และเมื่อเธอยอมรับแผนการของพระเจ้าแล้ว ก้าวต่อไปของเธอก็คือเธอยอมเชื่อฟัง การเชื่อฟังนี้มันเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ชีวิตของมารีนะคะว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร มารีไม่กลัว แต่ว่ามารียอมเนาะ ยอมเชื่อฟัง ในข้อที่สามสิบแปดเนาะที่เราได้เห็นก็คือว่า นี่แน่ข้าพเจ้าเป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน อันนี้คือเราได้เห็นถึงมารีเธอยอมเชื่อฟัง เนาะ ยอมเชื่อฟังแม้ว่าจะเจออะไรก็ตามนะคะ อย่างที่สามสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่ามารีเธอยอม อุทิศชีวิตของเธอนะคะ อุทิศชีวิตของเธอคือตรงนี้เราต้องยอมรับว่า มารีจะต้องเจอกับผลกระทบมากมายที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ อย่างเช่น ด่านแรกน่าจะเป็นคู่หมั้นของเธอใช่ไหมคะ โยเซฟ ถ้าโยเซฟรู้เรื่องนี้ว่ามารีเธอตั้งครรภ์ โดยที่ไม่ได้ผ่านการแต่งงานนะคะ นั่นเท่ากับว่าเป็นการที่มารีได้ทำลายศักดิ์ศรีเนาะหรือว่าหักหน้านะคะคู่หมั้นของเธอนะคะ อ่าอย่างที่สองก็คือครอบครัวนะคะครอบครัว เราไม่รู้ว่าครอบครัวของเธอจะยอมรับเธออย่างไร เกิดอะไรขึ้น นะคะตรงนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือชุมชนที่เธออาศัยอยู่ ในหมู่บ้านนาซาเรตนะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะก็ถ้าเราคิดถึงชนบทเนาะอย่างบ้านพี่พิงค์อย่างเงี้ยถ้าครอบครัวไหนมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็รับทราบแล้วก็เราเองก็รู้นะคะทั้งชุมชนอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันว่าสิ่งเหล่านี้มารีจะต้องเผชิญ หลังจากที่เธอยอมรับแล้วก็ยอมเชื่อฟังแล้ว คือเธอยอมอุทิศชีวิตของเธอนะคะพร้อมที่จะทำตามให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จนะคะถ้าน้องๆได้มีโอกาสดู The Nativity เนาะน้องๆจะเห็นภาพถึงความ ไม่ใช่สะดวกสบายนะชีวิตของมารีเมื่อเธอยอมรับแผนการของพระเจ้านะคะการเดินทางของเธอนะเธอไม่ได้เดินทางอย่างสะดวกสบายแต่เธอเดินทาง ด้วยความ ยากลำบาก นะคะจนไปถึง ที่ที่คำพยากรณ์ของพระเจ้าได้พยากรณ์ไว้นั่นก็คือที่เมืองเบธเลเฮมนะคะและเธอได้ประสูติ พระผู้ช่วยรอดนั่นก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าองค์อิมมานูเอลนะคะนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นจากแบบอย่างชีวิตของมารีนะว่าเธอเป็นหญิงที่ น่ายกย่องแล้วก็เราเองนะคะในช่วงเทศกาลนี้นำบทเรียนจากชีวิตของเธอมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรานะว่าสถานการณ์เราณตอนนี้น้องๆหลายคนอาจจะเจอกับ ความไม่ปกติแต่สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมให้เราเตรียมชีวิตของเราเหมือนกับนางมารีที่จะให้พระเจ้าเนาะทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้ามาบังเกิดในชีวิตของเราที่เราจะเป็นพระพรให้กับคนอื่นขอพระเจ้าเสริมกำลังน้องๆทุกๆคนเนาะให้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้จะไม่ใช่เทศกาลที่แบบ เหมือนเดิมหรือว่า น่าเบื่อแต่ให้เป็นเทศกาลที่เราได้มีโอกาสได้เฉลิมฉลองแล้วก็เราได้มีโอกาสได้คิดถึง แบบอย่างหรือบทเรียนจากชีวิตของนางมารีด้วยเนาะให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้เราขอบคุณสำหรับแบบอย่างชีวิตของ อ่ามารีเธอเป็นหญิงสาวที่รักพระเจ้าแล้วก็เป็นหญิงสาวที่ยอมกับพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการยอมรับในแผนการของพระเจ้าแล้วก็ยอมเชื่อฟังที่จะกระทำตามแผนการของพระองค์และยิ่งกว่านั้นเธอยอมอุทิศทั้งชีวิตของเธอแม้ว่าเธอจะต้องเผชิญอะไรในอนาคตแต่เธอก็ไม่กลัวและเธอก็เดินตามในแผนการของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรน้องๆทุกๆคนให้เขาสามารถที่จะเผชิญทุกสิ่งได้โดยที่พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรง นำและก็ส่งเสริมกำลังน้องๆทุกๆคน ให้เขามีสันติสุขมีความสุขในการที่จะเตรียมตัวที่จะรับการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะ อย่าลืมนะคะในพระวจนะของพระเจ้าในลูกาบทที่หนึ่งข้อที่สามสิบเจ็ดนะคะบอกว่าเพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ ขอให้ข้อพระคำของพระเจ้าข้อนี้จะเป็นข้อที่ เตือนชีวิตของเราในการที่จะเตรียมตัวรับการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะ และเชิญชวนน้องๆนะคะ ว่าวันที่สิบสามเดือนนี้นะคะ เราก็จะมีการฉลองคริสต์มาสระวีด้วยกันนะคะ น้องๆก็สามารถที่จะมาร่วมมาร่วมรับใช้แล้วก็มาดูแลน้องๆ หรือมาร่วมเฉลิมฉลองกับน้องๆได้นะคะ เจอกันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรน้องๆทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย